สวัสดีครับ ครัวบ่าวชาญ Channel ครับ วันนี้เฮ็ดหยังกินเนาะมื้อนี้
แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม
มาเสียบ แกงไก่ใส่หน่อไม้เสียมเอ้ยหน่อไม้ส้ม เสียบซ่านนะครับเสียบซ่านมื้อนี้เสียบตวง ตายแล้ว <laughs> บ่แม่นเด้อครับเสียบตวงล้างผักอยู่มื้อนี้เสียบซ่าน กำลัง เอาเครื่องปรุง ใส่ โหลใส่ขวดโหล เครื่องปรุงเบิดจังว่านี่ซื้อมาใหม่ เตรียมเครื่องปรุงใส่ขวดโหลไว้ ทำใส่มันจั่งใส่ง่ายหาใส่ง่าย นี่ครับเครื่องตำเรียบร้อย แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม สะโพกไก่เนาะ
งั้น เดี๋ยว
สด กับข้าวเหนียวร้อนๆ เอาแดกปานนี้อยู่บ่เครื่อง พอบ่
ซ้ำนี่แหละ
พอบ่ ตักกล้องตำเองเด้อมื้อนี้เครื่อง นี่พร้อมลุย นี่ครับเครื่องเอาประมาณนี้ล่ะ แกงไก่ใส่หน่อไม้ดอง เฮ็ดหยังกันนะทางนั้น
ต้ม ฮัลโหล
โอ้ต้มพะโล้ใส่ไปเบิ่งก่อนน่ะ เบิ่งน้ำเนี่ยน่ะ เฮ้ยเบิ่ง โอ้
ฮัลโหล
คือมั่วเนาะบัดนี้โอ้เดี๋ยวเซ็ตกล่องก่อนจักคราว สีมัวๆโอ้พะโล้หมูบ่น่ะ
อืม
หมูไข่
คากิคากิ
คากิ
แต่เมื่อคืนนี่
เอามาขึ้นนี่บ่โอ้ซื้อผักคะน้ามาใส่อีก
อุ่น อืม อืม
พอปานอันนี้วะขาหมูวะ
ขาหมูขาหมูต้มขาหมู
ขาหมูเนาะ
อืม
เป็นตาแซ่บเนาะ
มาแล้วกับเชฟกาย
เทียบหยังก็เทียบปลาไก่บ่
ป้าป๋า กูไปออกรถยนต์ให้กูไปซื้อผลไม้มาขายดิ กูจะไปเทเวศเจ๊งสักรอบวะ
มันแพงเหรอ
ไม่แพงหรอก
เขาขายอยู่บ่
อะไรวะ
เอาบ่ลุยบ่
ยิบ ยิบ
ใจเย็นๆก่อนก็ได้เซาเมื่อยก่อน
ยิบไปอะไรวะ ยิบไปยิบมา เลือกอยู่นั่นแหละเลือกเลือกเลือกทำพอดีบอกหนู อ้าว
ซื้อร้านไหน
หนูเลยบอกว่าหนูจ่ายตังค์ คิดเท่าไรก็จ่ายบอกมาเลยผมว่าอย่างงี้
ซื้อร้านไหน เลือกไม่ได้เหรอ
เลือกไม่ได้แต่เขาใส่จานเราก็เลยบอกว่า เอากองนี้ก็ได้ เขาบอกว่าเดี๋ยวมันจะช้ำ แล้วหยิบข้างบนดูลูกนึง
หยิบลูกเดียวช้ำเลย
เออ
โหดแท้
ไม่ได้ด่ากูเลย
มือหนักแท้หยิบลูกเดียวช้ำเลย
ก็เลยบอกว่า จะคิดเท่าไรก็คิดมาเลยหนูจ่ายให้ว่าอย่างเงี้ย ถ้าหนูจะซื้อแล้วไม่ต้องกลัวหรอกราคาเขาว่าอย่างงี้
เกี่ยวเดี๋ยวว่า
ครั้งก็ได้เงินครั้งเดียวนั่นแหละครับพูดอย่างเงี้ย
เออก็พูดแล้วว่าครั้งเดียว
แม่ค้าได้เงินครั้งเดียวนั่นแหละ
ก็บอกหลายครั้งแล้วว่าผลไม้อย่าไปซื้อกิน
มันไม่มีไงมะม่วงอ่ะ
ไม่มีก็ไม่ต้องกิน
ก็ครอบครัวเราชอบ
นู่นร้านนู่นเดินไปนู่น
ป้าเขาไม่มาขายยายอ่ะ ยายที่แกชอบขายพวงมาลัยอ่ะแกไม่มา
มาขาย
กับป้าคนที่ขายผลไม้ท้ายสุดนะเลือกได้นะไม่มีปัญหาเลย พูดดีดี
ถ้าอยากได้ลูกค้ามันก็พูดดีๆพูดอย่างนี้มันก็ไม่ได้ขาย
เอออยากขายสิ อ๋อจ้ะค่อยๆเลือกนะจ๊ะเดี๋ยวมันจะช้ำอะไรอย่างเงี้ย
อารมณ์เหมือนสามีไม่ซ้ำเซาให้น่ะ <laughs> ผัวบ่ซ้ำเซาให้ครับพี่น้องเมียค้าขายผลไม้
โห จริงดิ ถ้าเป็นอย่างนั้นแกต้องบอกฉันดีกว่าว่า2-3 เดือนฉันยังไม่เจอผัวฉันเลยเนี่ย
เจอที่ไหนกูก็นั่งอยู่นี่เลย
แต่
จะเฮ็ดงานกันยังเมื่อยติ
โอ้ยจัดแต่กูใหม่ๆปีแรกแหละปีต่อไป3-4 ปีกูไม่ถึงไม่ได้
เอาอะไรมา
หัวไก่ก่อนบ่ หัวไก่ใส่เครื่องก่อนครับพี่น้อง
สูตรเดิม
สูตรเดิมว่าเซฟตรง
เออใส่ใส่มาเนี่ยเอาไว้นี้ก็ได้หมด
สูตรเดียวกันบ่เดี๋ยวนี้
สูตรเดียวกัน
สูตรเดียวกันบ่นี่
แม่น
เมียนบ่หลอกเขามาหรือเปล่า
จักบาทเย็นคนละจักบาทเย็นขึ้นน้อยแถมมื้อนี่ ซื้อเครื่องบ่มันเลยหมดหลาย
อืม
อืม
พอดีแล้วมันสุก
มื้อนี้อุตส่าห์ว่าใส่งบน้อยๆก็
ซ้ำเก่าบ่
200คือเก่า200กว่าบาทคือเก่า
เอาคนละ40 บาทมันตกจักบาทก็สั่นมึงนับเบิ่งเอาของไรเบิ่งหั่นห้าคน
200
200
โอ้โหย
โอ้ยหูหมดเนาะหูหมดคักอีดีแท้
ก็กินน้ำมันคือเก่าหั่นแหละ
เอออยู่มาแดงไอ้กินน้องน้องคือเก่า
โอ้ กินน้ำหนองคือเก่าเด้ เอากันล้างกระทะเด้อเอากันทอดหยังนั่นน่ะ
บ่ทันได้ทอดหยังเด้อบานเด้อ
เออ ว่า บ่เว้าไว้เพื่อไว้
เพื่อไว้อย่าห่อนตัวที่หล่อนเห็นว่านี่ตัวมันมักออกอาการจังซี่ล่ะตัวนี่
อย่าฮ้อนตัวอย่าฮ้อนตัวเว้าเพื่อไว้ เฮ็ดแนวกินก็ เฮ็ดสะอาดไว้แหน่เราอุตส่าห์ล้างให้แน่น่ะ ล้างยามใดก็รกยามนั้นเว้ย
ตัวมันออกอาการตัว
มันฮ้อนตัวฮ้อนตน
ออกห่อน
เออ
ทอดสีกลาง
เฮ็ดรกไว้บ่ได้เด้หายเด้บัดนี้
ป๊าป๊าพูดถึงป๊าป๊าพูดถึงถ้าเราไอเนี่ยนะมีรถนะเรามาขายเองจริงๆมันแก่
ที่ว่าหายเด้บัดนี้ ทั้งขายทั้งแถมเหรอ
จริงมันโกงราคา วายซะด้วยขายของไม่ถึงชั่วโมงหรอก
เด้หัวมุมนี่ดิ นี่ก็เว้าบ่แซ่บคือกัน บ่กล้าซื้อกินจักเทื่อเด้อ
ไปเลย
นี่ร้านยายดำนี่เด้ เว้าบ่แซ่บเด้อเนาะ
ถ้าคุณจะขายคนเดียวแม่ค้าก็มากเลย
บ่มาบ่แดกป่ะ
หยิบค่อยๆหยิบของแม่ค้าหรือว่าอะไรจะบ้า
ร้านใดตาขวางเทื่อนี้มึงบ่ได้เงินกูดอก
เขาพูดแบบเอาลูกค้าไง ช่วงนี้เศรษฐกิจแย่เนาะ
บ่ค่อยซื้อกินดอกกันนี่
เขามีวิธี
เฮ็
มีแต่
การ
ดแจ่วเลยเฮ็ดแจ่วเลยมึง
ไปซื้ อบักคันซื้อบักกล้วยก็ซื้อร้านยายหน้าเซเว่น
ปกติข้
มาเว้านำดี
มีการพูดทำกับลูกค้า
อยสิบ่กินดอกผลไม้
ว่ามัน แพงแหน่จักหน่อย
แต่นอกจากบักกิมสิได้มาตลาดเด้อข้อยถึงสิกิน
เอื้อยเมียบ่
เออ
บ่ร้านเอื้อยเมียดิ
ผู้ใด
เอื้อยเมียเฮาเด้ขายอยู่หน้าเซเว่น
หน้าเซเว่นบ่
อืม
ส่วนมากซื้อบักกล้วยมีแต่ไปซื้อ
แม่นอยู่บ่
อย่าไปพูดแบบนั้นกูรู้ว่าสนิทเขา
ร้านนี้
บ่
ด่ากูกูรู้ว่าคนอยู่ เขาไม่ด่าหรอกแต่ว่าพูดแล้วมันคงหึงคน อย่าไปพูดว่าสนิทกูไม่เคยสนิทกับใครที่ข้างนอกสักคนอย่าพูดแบบนั้น กูไม่รู้จักใครนอกจากรู้ที่หอพักรู้ที่ทำที่ห้องที่บ้าน ที่อื่นไม่รู้จักสักคนหรอก
มื้อนี้ระดับอาจารย์เด้อ
ไอโก้ไปกินข้าว เดี๋ยวกูจะหวดหลังมึงอะนะโน่เข้าไปเถอะมึงอะ
โนโนเด้อ อารมณ์เมียมึงเองบ่ค่อยดีเด้อมึงอย่ามาโนโนเด้อ
ก็ได้เจ็บตัว
มึง สงสัยถึกว่ามือ อาบน้ำนี่อย่างพ่อลงไปขึ้นมาแล้ววันนี้ เปียกตะเขียน
โน่ติ โน่อย่างนี้
ไปกินข้าว เดี๋ยวกูจะทุบหัวมึงอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะมึงนะไม่ใช่พ่อกูเลยหานี่ตัวนึง เลี้ยงให้ได้ดีไม่ได้ดีเนี่ย
มาถึง โอ้ยถึงพัดลมปะ อะไรคือฮ้อนจริง
อาจารย์ก็ไม่ทักเลยบอกว่าให้ซื้อกระดาษทิชชู่ลืม เจออีมะม่วงด่าสมองไม่ไปเลยกู ว่าจะไปซื้อแต่ลืมเลย
เดี๋ยวรอแกงมันต้มก่อนเบาบ่
จะต้มหน่อไม้ส้มทิ้งเอาไป
ฮะ
จะต้มหน่อไม้ส้มทิ้งน้ำนึงยัง
โอ้ยล้างมาแล้วมันต้องต้มทิ้ง
อ๋อมันต้องต้มก่อนน้ำนึงดิ กันมันเปรี้ยวเวลาแกงออกมามันจะได้อร่อย
ซิมเบิ่งเอา ส้มบ่ซิมเบิ่ง ซิมเบิ่ง
ผสมล้างอย่างดีปานเกลือโลดนั่นน่ะ
ระดับปรมาจารย์
ระดับอาจารย์มาเอง
อืม ล่างสองสามน้ำ
ระดับอาจารย์มาเองระวังเกลือคว่ำบอกให้
โอ้ยเกลือความที่ไหนทำกับข้าวกูเห็นแต่
มันเป็นเสียบตรงนะ
คือบ่แดงวะ ไปซื้อพริกแห้งยำมึงซื้อพริก
เอาเสียบหันหน้ามาเสียบ โอ้ยหัวเดี๋ยว
ยามมึงซื้อมาพริกแห้งโอ้ยกูต้องได้ไปสอนการซื้อกับเขาวอยู่บ่เย็นนี่
มักเสือนบักพริกใหญ่ๆมา
พริก นี่ใหญ่ๆแดงๆหยาบๆ
เหี่ยวๆน้อยๆตัวมันต้องต่ำดี มันก็ไปตากแดดแม่น บัตเตอร์ใหม่แล้วจ้อย
เออไปเบิ่งแม่บัตเตอร์จ้อย
บ่เบิ่งเลยปล่อยใหม่เนี่ยคือนี่พอใจมีปัญหาล่ะ
อีอาสิจี้สิเจียงอย่างเดียวคน
จ้อยจ้อยให้มันไปเบิ่งมันบ่ได้เฮ็ดหยังเลยนี่ บ่ได้เฮ็ดหยังเลยเด้อ
เฮ็ดหยังกันปานนี้ก็ใหม่แล้วเว้ย ซัวมันสิไปบัตเตอร์ก็สิสุกแล้วเอาลงไปได้พอดีก็สุกอะ งานแล้วมันก็3 โมง
เออก็เป็นหน้าที่ของ อ้ายคือเก่าหั่นล่ะ
อืม
หน้าร้านค่ะ
อ้ายฮักเนาะเฮ็ดจั่งใด
ดีเด้อ
<laughs> คือแล้วบ่
หน้าร้านไม่มีซื้อสักคนอ่ะ
ขายออนไลน์
มีแล้ว
ยืนงงกันอยู่นั่นน่ะ
คนอยู่หน้าร้านกับคนทำงานอยู่ข้างหลังนี่เท่ากันแล้วคน
บ่แดงเลย
สีบ่จัดจ้าน
ไม่ว่าจะไปได้ไม่ได้เฮียก็ไม่เคยลดเงินเดือนลูกน้องนะบอก
พุงนี่ลง
ที่อื่นลดนะ
ของอื่นลดเดียว เฮ็ดงานจั่งซี้ตามจริงนี่ลดหมดเด้เหลือคนละ 5,000พู้นเด้ตามจริง
อืมลดเงินเดือน อืม
แถมพักพนักงานด้วยที่อื่นน่ะจริง
เฮามันสบายสุดยอดแล้ว งานนิดๆหน่อยๆเงินเดือนเต็ม บ้านบ่ได้เช่าข้าวบ่ได้ซื้อ
หมานปานหยังพู้นแหล้ว
ไม่ได้ซื้อคือเสียมือละ50เลย
ข้าราชการยัง
เอาก็ซื้อกับข้าวกินดิ
เขาฟังแต่
มาสร้าง
เขา
ว่าเขาบ่ได้ว่ากับเขาเดะ
ว่า
ตีความหมายผิดเด้อนั่นหัวหน้า
บ้านบ่ได้เช่าข้าวบ่ได้ซื้อ
ข้าราชการลด ลดไปกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้ราชการ เอาเงินไปช่วยโควิดก็พอ
นี่ล่ะดีสุดแล้วอยู่นี่
เบิกเงินก็เบิกได้ติ
อืม กับข้าวสิบ่เฮ็ดสุกคักติเฮ็ดพอเหิมๆนี่ บ่กับข้าวอ่ะ ไม่ทำสุกมากถ้าทำสุกมาก ถ้าทำสุกมาก บ่แซ่บ
เฮิมๆ
พอเหิมๆดิ ปรุงที่บ้านนี่
แข็งบ่ตับหมู่บ้าน
โอ
แข็งจักหน่อ้ย
ยกินข้าวบ่อิ่ม
แข็ง
อย่าเป็นลม
เอาปรุง
ตับบ่ได้บำรุงหยังเลยบ่อยละ
ชูรส ชูรสครับพี่น้อง
ชูรสส่วนหนึ่ง
ชูรสช้อนหนึ่ง จำเอาเด้อเพื่อสิไปเฮ็ดนำ
ตรง บักตรงมันสั่นงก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 
งกๆลงติ
สิใส่เกลือบ่ตามเครื่อง
บ่ ตรงได้ใส่บ่ บ่
บ่ได้ใส่ ว่าสิใส่แล้วลืมซ้ำ
ซอยเครื่องลงห้องนี้ก็ต่ำเลย โอ้เดือดบุบๆเลยว่ะ ปลาแดกนิดหน่อย เหมือนเดิมครับ
เด็กส่วนหนึ่ง
นิดหน่อย
นัวๆเนี่ยสักหน่อย ใส่น้ำตาลอยู่บ่เย็น
เราต้องใส่ดอก มันบ่แม่น ผัด
บักตรง
ต้องใส่
ใส่รสดิน้ำตาลใส่ตัวอย่าง
โต่งเสียบโต่งใส่อย่างเดียวสู้ย่างน้ำตาลนะ
มันเป็นรสชาติถึงดี
ถึง <laughs> ติดหวานเด้อนั่น อันนั้นว่ามากินเข้มเด้อ เสียบโต่ง
ต้องออกหวานๆนิดๆตัว
เข้มแล้วสิยังมันสิมาหวานอยู่ ไม่สมเลย
ใส่น้ำส้มไป
ไม่สมลงไปครับ ล้างมาเรียบร้อย ล้างจักหลายๆน้ำแน่นอนเด้อพี่น้องซื้อตลาดอ่ะ
ว้า
บ่ฮู้ได้ว่ามันสมบ่ได้
อยู่ยโสเขาประกวดอันนี้ตัวนี้
อันบ่แน่ใจก็ซิมเบิ่งโลดผู้ใดบ่แน่ใจอะ
ทีม
ล้างดีๆแล้วก็ซิมเบิ่งว่ามันสมบ่
เบิ่ง ประกวดเครื่องเสียงอยู่ยโสเวที
มีวะ
เขาจัดงานได้อยู่บ่เย็นนี่
นี่ดิ
โควิดเต็มเลย
ไลฟ์สดอยู่บ่
บ่ได้ไล่ดอก
บ่แม่นแต่ปีใด
เขาเพิ่งเอาลงนี่
งานอยู่บ่เย็นนี่
ลูกเก่ามันลงสิมั้ง
เขาให้จัดงานอยู่บ่
อยู่ยโสแห่งติดหลายว่าแม่น
ให้เป็น80 90เป็น100คนลง
มันกันจักคนแล้ววะ18บ่17 18บ่ได้เบิ่งบ่ได้ติดตามข่าวโดนแล้ว
หอม
เอาอีกแล้วลิขสิทธิ์มาอีกแล้ว
เจ๊ผักหอมเลยดินี่
ไว้จะข้าว ปิดไว้จะข้าวบ่
อยู่ด้วยจะข้าว
อืม
เดี๋ยวดมเบิ้งดมเบิ้ง
หอมอยู่
อืมหอม
จางอยู่นิดนึง
มันต้องซิมเนี่ยเอามาซ่อนนั่น <laughs> มันต้องซิม
จางนิดนึง
อยากรู้ว่าข้าวบ่ข้าวนี่
ท่านแม่
ดมเบิ้งกับหู
สมบ่สม
ระดับเชฟ
ท่านแม่ข่อยถือเลขซื้อเสื้อส่งเอใส่ โอ้ย
ให้ผู้ใดใส่
เพิ่นซื้อให้ข่อยสิส่งมาให้
ยังไง
อืมใส่อีกเนี่ยจักหน่อย
จางนิดนึงกันเนาะเห็นว่าระดับเชฟดมเบิ้งกับหู
อืม
ของแท้ดินี่
อืม น้ำปลาจักหน่อย
บ่ต้ องซิมเพิ่นนี่ดมเบิ้งกับหู
พอ
นิดนึง อันเครื่อง
ก็มีเบิ้ล
ว่า
สิพอดีเลยล่ะพอดี
ระดับเชฟใหญ่มาเฮ็ดกับเขาบ่ต้องซิมดมเอา
อืม
หูเลย
พอบ่
ชิมเบิ่ง
ซิมอีกบ่
ชิมอีก
โอ้ซิมอีกตัวนี้
ชิมอีกก็แซ่บล้วนละบัด ว้าล้วน
เอาเฮียเฮีย อืม
พอได้บ่บัด
อร่อย อร่อย
อร่อย
นั่นตัว
งา ว่าเหมือนงา
อืม หยาดเลยเลยแนวนี้ ถ้าหน่อไม้ส้มสุกเนาะจะข้าว
มาโดนคราวเดียว ว่ามันสุกมาเดี๋ยวนะมันสุก
มันดวกๆเลยว่ะ อืมหอม หอมห่วยๆ เอามาเสียบโอ้โหอายขึ้นกล้องเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวเด้อเสร็จกล้องจะเข้า
หอม
หอมห่วยๆบัดนี้ โอเค เอาบ่บัดนี้ผักบ่
หอมห่อล้างหน่อไม้ดีมันก็บ่เหม็นบ่คาว
ล้างบ่ดีมันสิออก เหม็นหืนๆแหน่จักหน่อย
บ่คาวเลยหอม
ผักลงเด้อครับพี่น้องบัดนี้ นี่เดี๋ยวหม้องมันสิแซ่บอ่ะ
ใส่ผักอีตู่หลายๆ
หอมครับ กินมาแล้ว ใส่ผักอันนี้เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ตกลง มาเด้อพี่น้องผู้ใดทันได้กินข้าวกินน้ำ เมนูมื้อนี้ก็ แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มหอมๆครับพี่น้องกินกับข้าวเหนียวร้อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ